สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่โมโมทาโร่นะครับ ก็มาดู breed นะครับ ดู breed ปลา ปีนี้ก็จะมี แม่ปลานะครับของ ลูกค้าผมนะครับ breed ห้าคู่นะครับ จะมี โชว่าสองนะครับ แล้วก็มีโคคุสามนะครับ ซึ่งลองโชว่าไปแล้วคู่หนึ่งนะครับ แต่ว่า มันไม่ยอมออกนะครับ แล้วก็ ปลาทั้งหมดเนี่ยห้าคู่เนี่ยไม่ใช่ ไม่ได้เป็นปลาที่เราซื้อแม่ หมายถึงว่าซื้อแม่เพื่อจะเอาลูกนะครับ แต่ว่าเป็นปลาที่ เรียกว่า ได้มาตั้งแต่นิไซนะครับ ตั้งแต่ งานประมูลบ้างนะครับ หรือว่า ไซส์ อื่นบ้าง แต่ว่าไม่ใช่การซื้อมาเพื่อเป็นแม่ปลานะครับ แต่ว่าปลามีคุณภาพพอนะครับ ที่จะได้บรีดนะครับ ก็ ตอนนี้จริงๆแล้ว ปลาของลูกค้าผมเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้มีบรีดไปแล้วคู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ติด ก็เหมือนกับวันนี้ บังเอิญมามีเวลาไม่เยอะนะครับ ก็ มาไม่ตรงกับช่วงที่บรีดปลาของลูกค้าผมพอดีนะครับ แต่ว่าก็มาดู วิธีการทำงานของเขานะครับ เวลาการบรีดของเขาแล้วก็ ลูกปลาของตัวอื่นๆของฟาร์มโมโมทาโร่นะครับ ที่ออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดู เล่นๆนะครับ เป็นการ ดูสนุกสนุกนะฮะ กลับด้านกล้องยังไง ตรงนี้เป็นโคฮาคุ อ๋อนี้เป็น first cull นะครับ คือ คัดแล้วนะครับ คัดรอบแรก อันนี้คนละแบทช์นะครับ คนละคู่กัน อันนี้น่าจะยังไม่ได้คัด ก็จะมีปลาเล็กๆเนี่ย โคกุสีบางทีก็ยังไม่ขึ้น เยอะมาก บ่อนี้ก็จะเป็นซันเก้ปนโคฮากุนะครับ นี่ก็โคขุนล้วนๆ ตอนนี้ก็ calling ครับ ถ้าเป็นซันเก้ กับโคกุนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เอา จะเห็นว่าตัวที่เอาเนี่ยน้อยมากๆนะเปอร์เซ็นต์ต่ำมาก ในกระชอนนี้มีประมาณ สี่สิบตัวได้นะครับเอาแค่ตัวเดียว บางอันก็ไม่มีเลย อันนี้ลูกปลาที่ยังไม่คัดนะก็จะถูกตักมา จากบ่อ ที่แฮชแล้ว อันนี้เป็นโรงเรือนใหม่นะครับโรงเรือนใหม่ ที่จะใช้ในการบรีด เป็นหลักนะครับในฤดูบรีดนะครับ จะเห็นว่ามี บ่อที่บรีดแล้วเนี่ย เยอะมากนะครับลูกปลาเนี่ยเป็นล้านๆ นะครับ เนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะ ปีนี้ก็น่าจะเพิ่มผลผลิตได้อีกครับโมโมทาโร่ นะครับ ตรงนู้นนะครับตรงนู้นทั้งหมดเลยนะครับ ทุกบ่อตอนนี้เนี่ยมีลูกปลาอยู่หมด นะครับยกเว้น อันรองสุดท้ายนะที่ เหมือนกับเสร็จไปแล้วนะครับ คัดเสร็จไปแล้ว เนี่ยในแต่ละบ่อก็จะมีปลาอยู่เยอะมาก สังเกตว่าเขาจะมีการวัดพวกค่า ไนโตรเจน แอมโมเนียด้วย แล้วก็ใส่เกลือ ตรงนี้เป็นบ่อดินนะครับสำหรับ ลูกปลา ครับปีที่แล้วไม่ได้ใช้สำหรับลูกปลานะแต่ว่าปีนี้มาใช้ ทั้งหมดเนี่ยทั้งโซน ทั้งหมดเนี่ยนะครับทางฝั่งนี้นะครับ มีทั้งหมดสามสิบบ่อดินครับแล้วก็มีตรงฝั่งนู้นของถนนอีกสามสิบบ่อนะครับมีทั้งหมดหก หกสิบบ่อฟลายพอนะครับ แล้วก็อย่างบ่อนี้นะครับมีปล่อยปล่อยเสร็จแล้วนะครับมีห้าแสนตัวนะครับลูกปลา หนึ่งข้อบางทีคัดรอบแรกเนี่ยเป็นล้านนะครับมี ล้านตัวนะครับเนี่ยบ่อของแม่ แม่เดียวกับบ่อเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดสามบ่อนักล้านกว่าตัว อันนี้ก็เป็นดินนะที่เขาเตรียม นี่มีการเติมน้ำโหเยอะมากครับ เติมเรื่อยๆ อืม อันนี้บ่อนี้เขาบอกว่าใส่ไป แสนตัว ปีนี้เนี่ยโมโทโร่บอกว่าจะบรีดประมาณร้อยครับประมาณร้อยคู่ นะครับค่อนเอ่อเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นนะฮะ
さんじゅうまん。
มีสามแสน เพราะที่เห็นรอบแรกนี่ก็จะเป็นพวกโคกุซันเก้เยอะ โกลเด้น Very fat
うん。
อ้วนมาก
あ、これ、あ、うん、カラー。But this one like many like have color here, but this one like tancho. Mm, but many of them like the bone red. It's not tancho.
Like like this,
Uh, it's bone, only bone, not many.
like looks looks round, right?
Mm.
This one like almost forty day.
Yeah.
Mm.
Just we feed, that's why they are very fat.
Mm.
We stop feeding two days, then harvest.
บ่อนี้ก็สี่สิบวันนะอายุ ซันเก้ ซันเก้ควากุ โมทาโร่ก็จะมีการ breed แบบโคกุซันเก้ mix กันนะ เก็บทั้งคู่
うん。
ไทยสกาย
これ、
อืม
ひゃくまん。
นี่มาดูบ่อเก็บจัมโบ้โตไซขึ้นนิไซนะครับ บ่อนี้ตัวผู้อย่างเดียว สวยมากครับตัวผู้ แล้วก็อ้วนใหญ่มากๆดูจากสายตาประมาณสักตอนนี้สักประมาณห้าสิบนะห้าสิบบุสี่สิบห้าถึงห้าสิบเซนแล้วดูเมล สวยๆเยอะมาก แล้วเมลโมโมก็น่าเล่นนะครับ สำหรับประกวด ถึงจะเลี้ยงใหญ่เองก็ตามนะครับ เมลเขาทำได้สุดยอด ก็พวกนี้ก็จะไม่ลงบ่อดินนะครับ กินลิน This two October option.
Mm. Select all the blue one from all the one.
อืม
So, so.
บ่อนี้จัมโบ้โตไซนะครับ ตอนนี้ผมว่าประมาณสัก สี่สิบปลายอ่ะห้าสิบบุก ครับใหญ่มาก บางตัวอาจจะเกินห้าสิบแล้วครับ บ่อนี้จะเป็นปลาประมูล ตอนเดือนตุลา แล้วโมโมก็จะเก็บจัมโบ้โทไซอยู่ในบ่อปูนเยอะนะครับ ก็ control ได้ดี ลายสวยๆเยอะมาก ผงเล็กๆนะครับ ก็มีแบบปั้นด้วย ปั้นนะ โยนไปกลางบ่อเลยนะ อืม นี่วัดอะไร หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าอะไร ไม่ได้เป็นอาหารผงอะ ผงลอยอยู่หน้าน้ำ นะก็จะมีลูกปลาอะไรขึ้นมากินนะ เป็นผงลอยอยู่หน้าน้ำ เล็กๆ